ต้องบอกทุกคนก่อนว่า
เออ
หนึ่งเก้าสองศูนย์ เนี่ย
ยังไง
ที่ทุกคนเห็นไส้เนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนทั่วโลกจะได้เห็นนะ มันต้องมาจาก LP หรือว่า Liquidity Provider ที่เป็นระดับธนาคารใหญ่เท่านั้น
โอ้
ต้องเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าการทำงานเบื้องหลังเนี่ยมันทำงานยังไง ตรงนี้ฮะ แบงก์ก็คือธนาคารนั่นเองนะครับ
ธนาคาร
ธนาคารกลางแห่งประเทศต่างๆด้วยนะ
อืม
นะครับ ยกตัวอย่างพวกเฟดหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับพวก
ธนาคารใหญ่ๆระดับโลกอะ
ธนาคารใหญ่ๆอ่ะ ประชาชนตาดำๆอย่างอย่างเราเนี่ย
อย่างเฮา
ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปเทรด หรือมีสิทธิ์เกี่ยวข้องกับการขึ้นลงของค่าเงินได้เลย
ถูก
ไม่มีสิทธิ์เลยนะครับ
ในอดีตเนี่ยก็จะมีแต่รายใหญ่เท่านั้นที่เขาสามารถมาเทรดมาเก็งกำไรกับค่าเงินพวกนี้ได้
ถูก ถูกต้อง
แต่เราเนี่ยเกิดมาในยุคที่มันดีหน่อย มีเทคโนโลยี มีโบรกเกอร์ที่จะมาทำให้เราอะสามารถหากำไรจากตรงนี้ได้
ถูกต้อง ฉะนั้นแล้วเนี่ย คนที่เขาเป็นคนซื้อขายกันจริงๆ บันทึกราคาลงมาในกราฟเนี่ย ที่เราเห็นมีแท่งเขียวแท่งแดงคนที่บันทึกราคาลงไปไม่ใช่เรานะครับ
อืม
ต้องเป็นธนาคารเท่านั้น ธนาคารจะเป็นคนบันทึกว่าราคาที่เขาซื้อขายในวันนี้อยู่ที่เท่าไหร่
อืม
ราคาสูงสุด ต่ำสุดราคาเปิด
อืม
ราคาปิด อยู่ตรงไหนนะครับ
อืม
ฉะนั้นแบงก์เป็นคนทำ ทีนี้แบงก์เนี่ยด้วยความที่เขาก็มีลูกเนาะ เป็นแบงก์เล็ก
ว้าว
เป็นธนาคารพาณิชย์ต่างๆ
อืม
ที่เขาจะต้องออกไปตามหัวเมืองต่างๆ เพื่อกระจายความสะดวกสบายในเรื่องของการเงิน
อืม
ให้กับประชาชน ในแบงก์เล็กๆเนี่ยหรือหรือว่าแบงก์พาณิชย์เนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเปรียบเหมือนไทยของเราก็พวกกสิกร แบงก์เขียว แบงก์ม่วง แบงก์นู่น แบงก์นี่
อืม
ทีเนี้ยไอ้เต้าแบงก์เล็กเนี่ยนะครับ เวลาที่เขาไปอยู่ตามหัวเมืองต่างๆ เขาจำเป็นจะต้องแลกของเอาไว้ อย่างเช่น ทุกคนเคยเป็นธนาคารเนาะ เคาน์เตอร์เนี่ยมันจะมีตารางที่เป็นค่า currency อัตราแลกเปลี่ยนบอกว่า เฮ้ย ถ้าคุณจะแลกดอลลาร์เนี่ยหนึ่งดอลลาร์เนี่ยมันเท่ากับกี่บาท เจ้าแบงก์ตัวเล็กเนี่ยนะครับ จะต้องสำรองเงินตัวเนี้ยเอาไว้อยู่แล้ว ฉะนั้นในการที่เขาเนี่ยทำการซื้อขายกับแบงก์ใหญ่อยู่แล้ว
อืม
อ่า บอกว่าเฮ้ยอยากได้ดอลลาร์มาสักหนึ่งล้านดอลเอามาสำรองไว้ก็ต้องทำการซื้อเอาเงินไทยไปให้แบงก์ใหญ่
อืม
แบงก์ใหญ่เอาดอลลาร์มาให้เรา เนี่ยมันก็จะเกิดการซื้อขายกันถูกไหม เขาก็จะบันทึกราคากันเอาไว้ ทีนี้ครับ คนครับที่เป็นลูกค้า อ่า ทีนี้นี่คือเรา
Trader
เทรดเดอร์ สิ่งที่จะบอกทุกคนก็คือว่าคนที่เป็นคนทำราคา
ค่ะ
ส่งมา
อืม
ให้กับแบงก์นะครับ
อืม
เป็นคนบันทึกราคาทุกอย่างก็คือแบงก์ใหญ่นะครับ หรือไอตัวราคาที่เขา feed มาให้เราเนี่ย มันมาเป็นกราฟให้เราเห็นทุกวันนี้
อืม
มันจะเรียกว่าตัว Liquidity Provider ซึ่งแน่นอนครับว่าแต่ละประเทศ แต่ละโซนทวีป
อืม
แต่ละที่ก็จะมี LP ไม่เหมือนกัน มันไม่ใช่ว่ามีแบงค์แบงค์เดียวบนโลกใบนี้
ถูก
มันมีเยอะมาก Retail Bank เนี่ยก็เยอะมากเหมือนกัน ฉะนั้นแล้วเนี่ย LP เนี่ยไอ้คำว่า LP เนี่ยมันเกลื่อนมาหมดเลยครับ อยู่ที่ว่าโบรกเกอร์นั้นๆนะครับ โบรกเกอร์ก็คือตัว Retail Bank นี่แหละ เราเล่าถึงก่อนว่า Retail Bank เนี่ยคนที่อยู่ระดับเดียวกันกับ Retail Bank ก็คือโบรกเกอร์นะครับ
อ่าเวลาเราซื้อขายเนี่ย เราจะผ่านโบรกเกอร์ก็ได้ หรือเราจะผ่านแบงก์พวกนี้ก็ได้
ไอ้เต้า Retail Bank ก็เป็นโบรกเกอร์เหมือนกัน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
นะคะ
นะครับ
แต่เพียงแต่ว่าโบรกเกอร์อาจจะไม่ได้มีการฝากเงินถอนเงินอะไรเหมือนแบงก์ทั่วไปนะคะ
ถูก ถูกทีนี้ LP มันเยอะมาก
ครับผม
เนาะ อยู่ที่ว่าใครจะใช้ LP อะไรนะครับ ซึ่งทีนี้ในโซนยุโรปครับ เพราะว่า XTB ของเราเนี่ยอยู่ในโซนยุโรป เป็น tier ที่เป็น top five ของยุโรปนะครับ
ของยุโรป
ซึ่ง หนึ่งใน สิบ ranking เนี่ยของยุโรปเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูใน
อืม
Trading View นะ แล้วเรารู้จักโบรกเกอร์ที่เป็นโซนยุโรปจะไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน
ครับผม
จะมีกราฟราคาที่ใกล้เคียงกันกับของ XTB ส่วนโบรกอื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในโซนยุโรปหรืออยู่ในโซนยุโรปแต่ใช้
ถูกต้อง
LP อื่น ใช้ LP ที่มาจากแบงก์อื่นๆ
ค่ะ
ก็จะมีกราฟที่หน้าตาไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเวลาไปเทรดกับเพื่อนแล้วคนละโบรกอ่ะจะงงว่าเพื่อนบอกเอ้ยตอนนี้ราคาทองอ่ะอยู่เท่านี้นะ เราก็บอกเฮ้ยมันจะเท่านั้นได้ยังไงของฉันอยู่เท่านี้อยู่เลย
อืม เออ
นะครับมันก็มันคนละ LP กันที่ผมบอกว่าไอ้ตัว หนึ่งเก้าสองศูนย์ เนี่ย
หนึ่งเก้าสองศูนย์เนี่ย
หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เนี่ย
ครับผม
ไม่ใช่ว่าเห็นกันได้ง่ายๆนะ มันต้องเป็น LP ที่มาจากแบงก์ใหญ่ๆเท่านั้นนะ
ถูกต้อง
ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันมาจากการบันทึกราคาของแบงก์นะครับที่เขาทำการเทรดซื้อขายกันอยู่
อืม
แล้วใน LP อื่นๆ ในโบรกอื่นๆเนี่ยไม่ได้มีการซื้อขายกันใน LP นั้น ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันต้องแบบใหญ่จริงๆอ่ะ แต่ทีนี้นะครับด้วยความที่ตัว XTB เนี่ยเขาเป็นเพียงแค่โบรกเกอร์ที่รับ LP มาจากทางแบงก์อีกทีนึง
ค่ะ
และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเอ่อด้วยความที่แบงก์มันเทรดกันเองอยู่แล้วเขาบอกว่า เฮ้ย you you อันเนี้ย you ไม่เกี่ยวนะ ถ้า you ไปดู LP อื่นดูอะไรอย่างเงี้ย no นะ you ไม่ you ไม่มีสิทธิ์ได้ราคานี้นะ
ไม่ได้นะ
เพราะอันเนี้ยเป็นของชุดใหญ่เท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยจะ you จะเห็นว่าแบงก์อื่นเนี่ยหรือว่าโบรกอื่นน่ะไม่มีราคานี้โผล่มาเลยนะ แต่แบงก์ I เนี่ยเทรดกันที่ตรงนี้ ฉะนั้น you เนี่ยจะไม่ได้ราคานี้นะ โอเคนะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าของ you ก็คือกู
<laughs> ที่กูรอตรงนี้มานาน
เออ กูรอเทรดอยู่ตรงเนี้ยก็คือกูนะครับ ถ้าลูกค้าของ you นะครับ ได้ของตรงนี้ไป I ขออนุญาตนะเออเคลียร์ให้หน่อย ทีนี้ถ้าเป็นว่าโบรกเกอร์ที่ใช้ตัว LP เดียวกันกับ XTB
อืม
ที่มันมี feed ราคาขึ้นมาที่ สองสิบ
อืม
กับไอ้ตรง สี่สิบ เมื่อกี้เนี่ย
อืม
ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดความเสียหายขึ้นเนี่ย จะเคลมให้กับลูกค้าไหม แต่
อืม
XTB บอกว่าเนื่องจากว่าความที่ราคามันขึ้นมาแบบนี้เนี่ย
อืม
มันมาจาก LP
อืม
แล้วสิ่งที่โบรกเกอร์ต้องทำก็คือต้องเอาความแฟร์เนี่ยให้กับทางลูกค้าก่อน
ลูกค้า
ต้องเคลียร์ก่อน เพราะว่าตรงนี้จริง
ต้อง
ๆ แล้วเนี่ยถ้าลูกค้าไปดูนะ จะไม่มีทางได้ออเดอร์นั้นเด็ดขาดใช่
แล้ว XTB แฟร์จริง ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่มุมของคนที่ได้กำไรจะถูกดึงกำไรกลับนะ
อืม ใช่
ทุกคนลองคิดดูคนที่เอส
คนที่เสีย
แอล ไปอ่ะ แล้วทุกคนคิดว่าคนที่
ใช่
เอส แอล อ่ะ คนที่ได้กำไรอ่ะ ฝั่งไหนเยอะกว่า
คนที่ เอส แอล
คนที่ เอส แอล อยู่แล้ว
ใช่ ซึ่งจริง ๆ แล้วไอ้เรื่องนี้มันต้องไม่เกิด เพราะว่ามันต้องไม่ถึง หนึ่งเก้าสองศูนย์
มันเป็นความผิดพลาดจากฝั่ง แอลพีเลยจากสัญญาณที่มันส่งตรงมาจากธนาคารใหญ่
จากจากทางแบงก์
ทุกคนเก็ตไหม
ใช่
ไม่ได้ผิดพลาดที่ตัวโบรก
ใช่
โบรกเกอร์ไม่ได้มีหน้าที่ทำราคาให้เทรดเดอร์นะ
อืม ใช่โบรกเกอร์เป็นแค่ตัวกลางเฉยๆ
เป็นตัวกลางนะ เห็นป่ะเขาอยู่ตรงกลาง
ครับ
เขาเป็นตัวกลางที่รับออเดอร์จากเทรดเดอร์
อืม
ส่งให้แบงค์ ถ้าเกิดว่าใครเคยฟังคลิปใน playlist Start to Trade อะ
อืม
ที่ฟิล์มเคยเอามาอธิบายเรื่องของโบรกเกอร์ว่าโบรกเกอร์เนี่ยมีหลายประเภทนะ
ครับ
มี A book มี B book
อืม
มีแบบ mix อย่างเงี้ย แล้วส่วนใหญ่อะจะเป็น mix คือครึ่งหนึ่งส่งออเดอร์ตรงกับแบงค์ใหญ่
อืม
กับอีกครึ่งหนึ่งไม่ส่งออเดอร์
อ่า
คือกินเองในในโบรกเกอร์
อืม
B book นี่คือแบบรับกินเองเต็มๆ A book ก็คือเป็นจำพวกที่ส่งออเดอร์จากเทรดเดอร์ไปถึงแบงค์ใหญ่ทั้งหมด
อืม อืม
ซึ่ง XTB เนี่ยเป็น A book ร้อยเปอร์เซ็นต์
เป็น A book อืม
เพราะฉะนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะทำราคาหรือไปเอาออเดอร์อะไรมาให้คุณเทรด
อืม ใช่
ถ้ามันไม่มีออเดอร์เทรดจริงๆ
หรือบางทีเนี่ยไอตัว LP ที่มาเนี่ย มันมาจากสัญญาณการที่เป็นบั๊กในการคีย์ ก็ทีนี้เนี่ย XTB มีหน้าที่จะต้องเคลียร์ตรงนี้ออก เป็นโม
ให้แฟร์ให้แฟร์ทั้งทั้งสองฝั่งทั้งคนที่ได้กำไรแล้วก็คนที่โดนไม่ว่าจะโดน
เป็นโมฆะ เออ ใช่
stop out หรือจะโดนขาดทุนอะไรคุณจะได้คืนหมดเลย
ใช่ คือถ้าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ราคามันต้องมาไม่ถึงตรงนั้น แล้วเราต้องไม่ติดไม้
อืม
นี่นี่ต้องต้องบอกว่าถ้าคนที่เข้าที่
ใช่ไหมคะ
สี่สิบ
อืม
นะครับ เข้าที่ สี่สิบ ระวัง เอส แอล ที่แถวเนี้ย จะวางที่ สามสิบจะวางทั้งเท่าไหร่ก็แล้วแต่
อืม ก็จะโดน
แล้วที่โดน เอส แอล ไปนะครับ โบกคืนให้หมดเลย
ถูก
เพราะว่าจริงๆราคามันต้องลงมาไม่ถึงตรงนี้
ใช่
ถ้าเราไปดูในโบกอื่นๆเหมือนกัน ใน LP อื่นๆเหมือนกัน
อืม
มันต้องมาไม่ถึงตรงนี้
ใช
นะครั่บ ฉะนั้นส่วนคนที่ได้ก็ไม่ควรจะต้องได้ เพราะว่า
เพราะมันไม่มีราคาที่ซื้อขายกันตรงนั้น
มันไม่มีราคาตรงนี้ ใช่ ฉะนั้นต้องเคลียร์ เขาเรียกว่าโมฆะออก
ตรงนั้นน่ะณราคาไอ้เส้นนั้นน่ะมันไม่มีเกิดการซื้อขายกันจริงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นโบรกเกอร์ก็เลยแฟร์กับพวกเราทั้งคนที่ได้กำไรกับคนที่โดน
ใช่ครับ อ่า
เอส แอล ไปแฟร์ก็คือคืนหมดเสมือนว่าตรงนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นทันไหมทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่เกิดการเสียหายจากไอ้แท่งนั้นน่ะเคลมได้นะคะถ้าเกิดว่ายังไม่ได้คืนแต่ฟิล์มคิดว่าทุกคนน่าจะได้คืนหมดแล้วเพราะว่าอย่างของฟิล์มเองมีไม้หนึ่งที่เปิดเอาไว้
ครับ ใช่
buy เอาไว้ตั้งแต่วันศุกร์ตื่นเช้ามาฉันก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมมัน slippage ไปเยอะจัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็โอเคเพราะว่าเราอะรับความเสี่ยงตั้งแต่ก่อนที่เราจะกดแล้วเมื่อวานอะเราได้เงินคืนตรงนี้มาแล้วแบบโอ๊ยดีใจมาก
อ้าวเหรออืม
ฟิล์มดีใจมากโอ้ได้คืนด้วยเจ๋งว่ะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนของผมอ่ะของผมเข้า
อืม
buy ไว้ที่ สามสิบสาม แล้วราคามันสลิปกันทุน
อืม สลิปกันทุน
ใช่ เพราะว่าผมกันทุนเอาไว้ก็ได้คืน ใช่
อย่างอันเนี้ยมันมันจะคนละเหตุการณ์กับการที่เวลาแบบข่าวมาแล้วเราโดน slippage นะ
อืม
อันนี้แยกกันนะทุกคนเพราะเหตุการณ์เนี้ยมันไม่มีการซื้อขายตรงนั้นเกิดขึ้น
ใช่
แต่เวลาที่มีข่าวแล้วเกิดการ
อืม
slippage อ่ะมันมีการซื้อขายเพียงแต่ว่ามันไปซื้อขายอีกราคาหนึ่งไป match ราคาที่ไม่ใช่ราคาที่เราอะวางไว้อ่ะสมมตินะ
ใช่
sell มา
อืม
แล้วราคามันลงไปตั้งเยอะไปถึง ที พี ด้วยแต่ไม่ปิด
อืม
ที พี เป็นเพราะอะไรอันนี้คือการ slippage คือราคามันลงมาถึงแต่มันไม่มีออเดอร์
อืม
buy ที่จะมา match กับออเดอร์ sell ของคุณอะถ้าเกิดว่าเราจะซื้อก็ต้องมีคนขายให้เราถ้าเกิดเราจะขายก็ต้องมีคนซื้อมันต้อง match กันมันถึงจะซื้อขายกันเกิดขึ้นได้ก็คือตอบคำถามได้ว่าไอ้จุดอย่างเงี้ยเวลาที่มีข่าวแรงๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดขึ้นได้ที่อ่ะคุณจะโดน
อืม
slippage เอส แอล หรือคุณจะโดน
อืม
slippage ที พี หรือคุณจะไม่ติดออเดอร์มันเกิดขึ้นได้หมดในช่วงที่เป็นข่าวเนาะแล้วมันเกิดการซื้อขายตรงนั้นจริงๆแต่ไอจุดอย่างหนึ่งเก้าสองศูนย์เนี่ยที่มันไม่เกิดการซื้อขายตรงนั้นน่ะ
ใช่ อืม อืม
โบรกเขาก็เลยต้องถอนคืนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นออเดอร์อะไรที่เปิดอยู่ตรงนั้นเอาคืนทั้งหมดนึกออกไหมเหมือนตรงนั้นไม่เคยเกิดขึ้นเป็น
ครับ
bug ที่ LP ของการบันทึกสัญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่
อืมคุณทุกคนลองดูอันนี้ก็ได้นะครับ
อืม
ถ้าใครที่ใช้ TradingView อยู่นะครับ
อืม
จะรู้จัก Oanda เพราะว่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโบรกเกอร์เนี่ย อันนี้ก็ไม่มีการบันทึกที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ เหมือนกัน
แสดงว่าใช้ LP คนละตัวกับ เอ็กซ์ ทีบี
ใช่ถูกต้องนะครับ
แต่อันนี้มีเห็นไหม
อ่า สี่สิบ
สี่สิบมี
อันนี้เขามีอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด นะครับ
อ่า
อ่า ลองไปดูต่อนะครับ
บางโบกก็ไม่เหมือนกันบางโบกไม่มี สี่ศูนย์แต่มีสองศูนย์
อะไรประมาณนั้น
บางโบรกไม่มีทั้งสองศูนย์ไม่มีทั้งสี่ศูนย์มันแล้วแต่ว่าเขาใช้ LP ไหน
ใช่ อันนี้ สี่สอง อันนี้ก็ สาม สามสอง
อ่า ไม่มี
ถึงสี่สอง นะครับ ไม่มี อย่างของ XTB อ่ะก็ใช้ LP ที่มาจากแบงก์ใหญ่ มันอย่างน้อยๆ มันเลยมีให้เราเห็นนะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นการบั๊กของตัว LP ต้องบอกว่าสอง
นะคะ
จุดนี้คนละเรื่องกัน
คนละเรื่องกันนะคะคนละเรื่องกัน
ใช่ คนละเรื่องกัน ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผม เดี๋ยว ฮะ เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ กราบ XTB ก่อน
<laughs>
กราบ XTB ก่อน มีออเดอร์เด้งขึ้นมา แล้วบวกแบบโคตรเยอะเลยตอนเนี้ย
อ่า
น่าจะเป็นอีไม้ผีนั่นแหละ ฟิล์ม buy ไว้ใช่ป่ะ แล้วมัน slippage SL และเขาอะคืน SL มาให้ฟิล์ม และตอนนี้เขาเปิดออเดอร์กลับมาให้ด้วย
อ๋อ ดูของตัวเองก่อนเนี่ยของตัวเองมีปะวะ
ดูดิดูดิมีออเดอร์เด้งขึ้นมาป่ะซึ่งมีเหรอเฮ้ย
เฮ้ย มี เฮ้ย
จริงป่ะ
เออ มี
โอ้ยกราบเลยกราบเบนจัง เหมือนโค้ชฟิล์มเลยค่ะโอ้ยยินดีด้วยค่ะ
เฮ้ย เจ๋งว่ะ
ยินดีด้วยนะคะ
เอ้ย
โคตรเจ๋ง ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้แท่งผีเนี้ยมันไม่มีเกิดขึ้นไง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเปิดออเดอร์ก่อนที่จะแท่งผีจะเกิดอะเราก็ไม่ควรจะโดน
เออ ใช่
SL ใช่ไหม ซึ่งเขาอะเคลมให้เรา
ใช่
แล้วเปิดออเดอร์กลับคืนมาให้เราด้วยงงมาก
เออ เฮ้ย ดีว่ะ
เจ๋งว่ะ
เจ๋งว่ะ